các phần cần lớn à. À. đây vườn nhục đây, thì nó <cười> <cười> คร้งหนึ่งเนาะออกจากกล้าหนึง่งโอเคละใช่เลยสบ,บายดีพี่นอ้นองมินี้มาพบพ่อก,กับสาวผู้ไทยซาแน,นลกับเก่าอีกแล้วพี่น้องขอตอนทำเก้าซูองสาวผู้ไทยสาแนวเนานะเอามิน,นี้สาวผู้ไทยสิพาทุกคนมาซีข้าวเนะาะทางด้านล้างเนาะ เป็นจรงได้รอติดตามกันเลยเด้อไปไปทุกคนก่อนอื่นเราก็ต้องมายกเอากระสอบข้าวเนาะเาวไทยแม่นยกกระสอบข้าวเองทุกคนลองก้ามเนาะผู้หญิงลองก้ามมาไหมายกกระสอบกันเลยเพื่อนเซาภูไทยแม่นมีตุ้สายเนาะเซาผู้ไทยแยกทางเียกที่มีในแยกตุ้สายเนาะคือชีวิตขนาดไกบนเนาะใกล้ตุ้เพื่อเป็นกำลังใจให้ผู้หญิงตัวน้อยๆคนนี้เนยเด้อจ้า ตอนนี้แกยุกมาหัวงซีแล้วเนาะพี่น้องนะอเอนาะนี้แกน,นี่คือหงซีเดิน <c oughs> หงซีน้อยหงซีอัน,นขนาดสองเต้านะเอาเข้ามาเบิง้องอันหงซีใกล้ๆพี่นะ้องนี่อันนี้คือหงซีเนาะหงซีขนาดน้อยขนาดสองเต้าพี่นะ้องอันนี้คือแบนโทใส่เขานะ้าเนาะใส่เข้าเลือกปัะสิซี นี่อันนี้คือบอลเข้าซารออกมาเนาะเ้าต้องซีสองเตาพี่น้องเอาจังได้กะแบบได้กะเดียวตอติดตามมันต่อ,ต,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 อต่อไปเนาะสาวผู้ไทยสิสีเข้าให้พี่น้องเบิรงเดอ้อเดอ้อมาสีเข้านํากันเดอ้อพี่น้องเดอ้อฝากเป็นกําลังใจให้แนเดอ้อฝากกดไลค์กดแสร์กดติดตามซองน,น้อยๆสาวผู้ไทยแนยเด้อจ้า กัดอื่นกนขะข้าก็ต้องมาใช้ก็สอบต้มหำนี่เนาะสอบต้หมหำ่นนี่เนาะทำคนจะอ้อมมันนียชาวพุทธไทยต้องได้ซีเข้าเองแล้วก็ได้เห็ดทุกอย่างเองเนาะเพราะว่าบันมีผู้ชายได้บันมีผู้ชายแล้วกะ็เห็ดเรียกเห็ดย่างชาวพุทธไทยได้เห็ดเองเพราะว่าจะยุกจะสอบเขานะ้าเนาะ ัำุดไทยาทอาจารย์ในขณะนะเดี๋ยวคลิปต่อไปสาบุททบไทยคำุดไทยให้ที่น้องเมึงเนททื้อฝากติดตามคลิปต่อไปนะมึงโอเเอที่นี่มีอันน้าใจน้อมีแจ่พ่อพอ่อท้าแล้วนะัน,นุ่มสุดทีคลิป เป็นท่านแล้วชาวพิไทยกันเลยได้ต้องได้เป็นเสาหลักของบ้านนี่คือสาะีเข้าเจ้าหน่อนนี่เนาะข้าเจ้าระเบ้าถ้าหากมาให้กันพูนทา,างนี้กาลาวะนี่เสนอมุกเซโรนุนอย่าตกใจละเอาให้แกจะสอบออกกันเนาะ เดี๋ยวติดตมาดีกันแล้วแล้วน้องที่น้องนะไข่เอาเรียบร้อยแล้วแล้วลก็สิมาเอาเข้าวใส่กระทะนี่ไนงะยื่นไข่เข้า เรได้เราจะต้องแบ่งใส่กระทงน้อยนึงแล้วก็อย่างเงี้ยถอกใส่กระโูเข้าเนาะทำไมเหงคืออย่างเงนะสุกปลายจะเมื่อยนะเนาะเราก็ใส่ซ้ำเหายุกได้แล้วพี่น้องทิดประตูไว้ก็ขายข้าวแล้วนี่ นะากกาสีก้าังเนึนะขอจักราม่ืนกุเท่นะใช่เดยนี่ก็สิปเปิดอ้เนนสียงอสิดังแน่ได้พี่น้องด้อ ตอนนี้คือสตาร์ทเครื่องซีแล้วพี่น้องเสียงกซีดังเนะะเาะชาวพทยก็เลยปิดเสียงไว้กันเลยมาพากเสียงไส้เนะเาะเพื่อว่าเป็นการรบกวนพ่อแม่พี่น้องค่ะนนะนี่ชาวพทก็สีเข้าเนะและ้วก็ม็ดเข้าเพื่อนบ่ค่อยเข้ามาได้ก็เลยปั๊บเอานะพี่น้องเพื่อว่าเป็นเพราะว่าเป็นห่วงซีขนาดน้อย หงสีสองเต้าเนาะซาูุไทยกันเลยปั๊บไว้ว่าให้เข้าเป็นเม็ดขาวว่าให้มีขี้กากว่าให้มีแบบว่าเศษทขี้แกบเศษหำลงไปน้าเนาะอันนี้เป็นหงสีสองเต้าซีเต้าที่หนึ่งแล้วก็เอายังมาเต้าทศที่สองอย่างเป็นแบบขาวๆพี่น้องหงสีขนาดน้อยเนาะหงสีขนาดโคเลือนนะนะใส่ในโคเลือนอันบัดนี้ซาู้ไทยกาแฟทุกคนมา เกียร์หำเนาะหำใส่ในกระสอบติเียม,มองนั้นคือมองอันต้องเอาหเนาะมองนั้นนะโหชีตาเดียวนี้เนาะสิบดหำนี่ออกมาเป็นหำทั้งเบิดเลยพี่น้องขี้แกบนี่นะเพิ่นสิบดเป็นหำเบิดเลยเนาะ,ะนองอันน้อยนีนะเพบบิ่นสิบ่ได้แยกขี้กองขี้แกบอีหยังเด้ก็มา ปั๊บอีเนาะเอมันบ,บิดบิดมองอันนั้นแหละมีบนปั๊บอยู่ไปไปอันนี้ไปเบิง้งเข้ากันเลยที่น้อนี่อันนี้คือเข้ารอที่ซีออกมาเลยเพิ่นกับไลออกมาตามโจยน้อยนี่น้ยนี่อ้สซีนี่น้อย,อ,อ,ย,อ,ยอยู่ในเหือน,นี่พอได้ใช้ชีเข้านี่คือโจยใช้เข้าเปลือกเนาะเพิ่นกับไลลงมามองอันเบ็ดป้องต้องทราบจุดนะ นี่บันดนี้พาพี่น้องมาเคลียหัม่มเนาะนี่หัหรือว่าขี้แก่เพิ่นกระสิออกมาในนี่นี่อยู่ในอันอันนั้นนี่มันในบดห่ําเนาะอยู่ในโพแดงแดงนะอันนี้ก็มองเข้าไปเข้ายงังออกพี่น้องเอาขอบเอาขอบใจพ่อแม่พี่น้องหลายเด้อที่ติดตามหับสมคลิปสาวผู้ไทยแต่ต้นจนจบเนาะขอกราบขอบใจพ่อแม่พี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อเบิ้องคลิปนี้จบแล้วเนาะ เ,เพื่อเป็นกำลังเจอเฮ้ยสาวผู้ไทยทำคลิปต่อไปบ๊ายบาย